สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในเกม Battle Brick นะฮะวันนี้ผมก็จะมา เล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะผมผ่านไป17ละ วันนี้เอาสักด่าน20แล้วกันนะเอา18แล้วกัน18 19อ่ะ อัปเกรดให้เร็วดีกว่านี้ แต่ตูเสกทันนะ ตูเอือดด้วย เสกมา2ตัว ผมจัดหนักมากรอบนี้ วันนี้ไม่ค่อยน่ากลัว ในหน้าผมก็อัพมาแล้ว ผมขออัพเกรดธนาคารก่อน ความจุของได้ดีขึ้นนะครับ
ตึงตึง
แล้วก็ฟาร์มเงินสบายละ ผมจะตุนเงินเอาไว้ เพื่ออัพของฐานแล้วกันนะ ทุนยูนิตยังไม่ได้
ใช้เน็ตฟรีใช้เน็ตฟรีด้วย
ยูนิตยังไม่ได้ครับผมไป เอาสักด่าน20 แล้วกันนะ
ใช้เน็ตฟรีได้ 3 กิก
ให้ดูคนดูสัก 3
แต่มันไม่มีเน็ตใช่ป่ะ
เออ
ฮะ
เดี๋ยวนะกางเกงใครอ่ะ
กางเกงแม่ไง
อัป
กางเกงอานาเล่ไง
เกรดเดือ
เออมันใส่ได้เหรอ32
อัปเกรดก่อน
เนี่ย เขาบอกได้เน็ตฟรี
แล้วแม่ทำยังไงล่ะของแม่มันไม่ทำไม่ได
builder ตัว sniper มา
้ กดดีพอกดเข้าไปสิเล่นได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวขออัปเกรดสักขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
ไม่รู้เขาบอกไอ้คนนั้นทำเน็ตให้แต่มันบอกว่า
ว่ามอนมาเดินช้า
ทำ
พอมอนมาเดินช้าโอเค
ยูทูบไม่ได้อะไรเงี้ยเล่นได้แต่ไลน์
ก็ไม่เห็นได้ให้ดูแม่จะดูอะไรอ่ะ
อัพมาแล้ว
ยูทูบก็ดูไม่ได้อะไรก็ดูไม่ได้แม่จะดูอะไร
ฟาร์มเงินสบายอ่ะ
เอาไปดูเอาไปดู
ก็บอกว่าแม่จะดูอะไรทำเน็ตไปดูอะไรก็มันดูอะไรไม่ได้เลย
ผมจะต้องมาวางตัวนี้ครับผม
เน็ตก็ทำไม่ได้
ไม่ได้ทำได้แต่มันดูอะไรไม่ได้
นี่ตัวนี้
ไง ไม่มี YouTube มันไม่มีเพียงทูเบอร์ไม่มีอะไรเลยป้าไปก็เข้าไปดูไม่ได้
นี่ครับตัวเป็นซูก้าผมมายิงมาแล้วกันเสกมา
อ้าวแล้วทำไมบอกทำเน็ตได้
โอเค
ก็ไอ้
ก็ถามมาสิหนูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงทำได้
ไม่ขอบคุณที่ใช้บริการทูมูคุณได้รับเน็ตอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้
เออ เป็นงานได้ถึงวันที่11
โอ้โหอัพสักขั้นหนึ่งแล้วกันนะ
เออของภูมา
อัพขั้นหนึ่งโอเคมันผลิตได้
แจ้งการแจ้งเตือน
ก็บอกเขาให้เน็ตมาทุกคนแล้วเน็ตฟรีช่วงเนี้ยแต่เครื่องมันรับได้ดูอะไร
ไวๆ มันมีโล่
อ๋อ
มันมีโล่อ่ะทุกคน มีโล่
เราได้เปลี่ยนชื่อแจ้ง อะไรวะกูไม่ได้เปลี่ยนทั้งหน่อย ชื่อแจ้งเตือนจาก
บนโล่มาหายละ
เป็นแจ้งเตือนจากทู
แล้วก็วางมา
มีผลผลิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะ
ข้อความอะไร
yes
1 วัน
พลาดแล้ว แต่ผม จะผ่านด่านวันนี้เอา20ก่อน
ไม่ได้
EP หน้า25แล้วกันนะ EP หน้า25 พีนี้เล่นให้คนดูก่อน ผมต้องไปฟาร์มอัปเกรดของอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม
ป้อนรหัส
ไปฟาร์มอัปเกรดของก่อนนะ
บอกคุณใช้การตั้งค่าของคุณใช้ตั้งค่าไม่ได้
อัพโอ้ตัวมันเดินช้าไม่ต้องกังวล
ไม่ได้ ยืนยันการตรวจสอบยืนยันอะไรก็
อัพได้เยอะเลย เราไม่รีบครับเราไม่รีบ อัพ
ALE
ให้ถึงเลเวลประมาณ4 ก่อน
ไม่รู้อะไรอ่านไม่เป็น
อัพ4ครั้งแล้วก็ จัดไปเลยครับ ว่าอึดของเราก็นี่มาด้วยเอามาสักตัว หาแค่ศัตรู knock back ครับ นี่ศัตรูมันโหดนะ สักตัวมา เล่นตัวเยอะ
กูได้ยังเหรียญ
คือได้ยังนะ
มันเริ่มยิงผมไป เอาหนังเอาตัวนี้มา นี่มาด้วย จัดหนักจัดเต็ม
ไว้เก่งใช้ได้เลย
จัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม
หมวกใส่ไปไหนต้องใส่หมวก
เสน่ห์จัดเต็มแล้วผมจัดหนักจัดเต็มมาก
หมวก
คือแบบ จัดไม่ยั้ง สำหรับหน่วยมื้อนี้ แต่พรุ่งนี้
บัตรประชาชนแล้วยุ่ง
โอ้โห พี่ดาบไปแล้ว ผมขอมาวางนี่ตัวมือปืนก่อน เมื่อกี้มีโล่นี่ไม่มีโล่แล้ว
อ้าวบัตรไปน้องตาลเดี๋ยวลืม
โอ้โห โอ้โหโอ้
อะไร
บัตร ATM
แม็กแล้ว
อ่ะ
ให้ตอนนี้จะไปเอาอะไรใส่ในถุงก็ได้
เยี่ยม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลืมคุณเอาไว้เองเดี๋ยวฉันเอาไปแล้วทำหายล่ะ
ด่านที่อะไรไม่รู้
คุณใส่ไว้เลย
ด่านที่20ครับเบื่อมา
อ้าวไว้ซื้ออะไรตอนอะไรกิน20 บาท
แต่ครูหยิบไป20 ให้นายไปซื้ออยากกินอะไรไปซื้อเอา
สักด่านหนึ่ง
เราไม่เอาเลี้ยงไม่หิว
อยากกินไอติมนะ
เฮ้ยไอเต็ม
ไอติมไม่ได้ไม่สบาย
ไปผีนี่
ไอติมแบบนั้นไม่มีแล้ว
เฮ้ยบอสเหรอ
อ้าว
ใช่ไหม
30แล้วก็ไอติม
ใช่บอสเดฟโหดเดฟโหดว่ะ
มีไอติม 6 บาทเป็นแบบ ที่สตรอเบอรี่วันนั้นอ่ะ
ต้องมาปล่อยตัวนี้ก่อน
พอกินได้อันละ6 บาท ทาน
ปล่อยตัวนี้มาแล้วก็ตัวหน่วย
ไอเป็นสตรอเบอรี่ตอนที่เป็นคนขายวันนั้นอ่ะ
ดูยิง
ที่เยวินซื้อบอกไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่อร่อยไม่เอามา
โอ้ยมันยิงไม่ได้กันด้วย
มันจะขึ้นราคาใหม่ก็ไม่รู้
โอเค
แล้วเนี่ยก็พอกินได้6 บาท
ผัดกันไปฮะ
จะขึ้นราคาได้ไงอันเก่า10 บาท
อะไร 10 บาทมันหายไปไหนมันจะคุยกับใครจะขึ้นราคา
กะทิไง
โอ้ยวันช็อตด้วยบอสเดือ
ที่มันหมดแพงไงเขาก็ไม่มีนี่ไม่รู้เขาบอกว่า
เขาจะขึ้นราคาไงเขาก็เลยจะเอายังไม่เอามาขายเขาปรับราคาก่อนเขาถึงจะ
นี่
เขาบอก
ขาย
โอเค
มีเดี๋ยวเขาเอามาแต่วันนี้หมดแล้วเขาว่าอย่างนี้เลยยายปิ๊ดบอกหมด
อึดก่อนนะลูกนะ
เมื่อกี้แม่พูดอะไรของแม่บอกแม่เอาไม่มีแล้วไม่ขายแล้ว
แล้ว ฮะ
เขาบอกมีอีกแล้ว
อะไรนะ
ค่านี้ได้
กี้ผมไม่ขายแล้ว
ค่านี้
เขาบอกไม่รู้เขาไม่มาส่ง
ยิงมันไป
แต่ เขาบอกมีเดี๋ยวรอก่อน
ยิงมันไปลูก
ก็แต่เขาจะขึ้นราคาไงทางนู้นน่ะ
อย่างนั้นละมั้ง
เราไม่ใช่สีแดง
อันนี้มา
เรารีบเดินไปเถอะเหมือนจะว่ายังวินมากเหมือนเดียเลย
ไปละไปละ
อะไรนะ
เหมือนจะวินเดียเลยขา
ไม่ใช่บอสทุกคนไม่ใช่บอสดูบอส30นวล
เท้ากระเหกกระเพก
เฮ้ย มันไปด้านหลังมันไปด้านหลัง
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยตรงนี้มันไม่มีรถออกมาทำไมค่ะมันโนนไม่มีรถ
รู้ไม่ต้องไปกล้าเย็นหัวไปไม่งั้นเขาจำไม่ได้หรอก
ไม่มีรถเด็ดขาดมันไปไม่มีรถวันอาทิตย์อ่ะ
ไปด้านหลัง
วันแรก แล้วรถนี่จะมีหรือเปล่า แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะ
โอเค
มี
ไปนู่นละบอสไปละ
ก็ไปรถมอเตอร์ไซค์อะสิ ไม่ได้ไปรถนั่นหรอกรู้อยู่
โอ้ เหนื่อยใจ
นั่นแหละ
เหนื่อยจะไปเถอะแล้วติดตายวันละหลายร้อยรอบมาดูว่าคนนี้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้เอาตัวนี้มา แม็กละ สุดยอดเดือ เรียบร้อยไหมยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายไหมหางแล้วเดี๋ยว โอ้ โหยพี่เป็นหมื่นเอ็กพีเป็นหมื่นเลยอะคุ้มมาก คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับเบื่อ